สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมเองบาวาที่นะครับพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง ซื้อว่าเป็นสายพันธุกรรมที่งัวใหญ่งัวยักษ์ครับพี่น้องแล้วก็เป็นอเมริกันบรามันพันธุ์แท้นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์อยากพาพี่พาน้องมาเห็นตัวจริงนะครับเกษตรกรผู้กำลังอยากจะหาพ่อพันธุ์มาผสมก็จะได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาอยู่คอกใดฟาร์มใดแล้วก็เจ้าพ่อพันธุ์สุดหล่อที่อยู่ทั้งหลังฉากที่ตอนนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวให้เจ้าของแนะนำพ่อพันธุ์ของเพิ่นตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้ชื่อว่าจังใดนะครับผมทักทายมันจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวจังน้อยนะครับพ่อ
ผมเรื่องชัยครับเรื่องชัยฟาร์ม
คุณพ่อเลิงชัยนะครับเลิงชัยฟาร์มนะครับอยู่บ้านใดก็พ่อ
บ้านยางทะเลตำบลหนองเยือง
อำเภอบ้านไม้ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาทำความรู้จักกับพ่อพันธุ์ที่คุณพ่อเพิ่นมีอยู่เพิ่นชื่อว่าจั่งใดล่ะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้พ่อ
ใจแอน ที เค สองสี่ ครับ
อายุจักปีแล้วพ่อพ่อพันธุ์ตัวนี้
อายุสี่สิบห้าเดือนครับ
สายพันธุกรรมนะครับผมก็คือพ่อเพิ่นนะครับวิสกี้นะครับสองศูนย์ทับเจ็ดสายวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าทับสามครับพี่น้องแม่เป็นลิซ่าบาซิลสองเจ็ดห้านะครับผมถือว่าเป็นแม่พันธุ์ระดับโลกเลยครับพี่น้องนะครับสาย เอช เค ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์สูงใหญ่เอาให้คุณพ่อบอกสู่ฟังจังหน่อยนะครับบัดที่นี่จุดเด่นของพ่อพันธุ์ตัวนี้ที่คุณพ่อภูมิใจอยากจะให้พี่น้องเขาได้รับชมหรือว่าอยากจะนำเสนอให้พี่น้องเขาได้เห็นตัวจริงของเพิ่นบอกสู่ฟังจังหน่อยนะพ่อเป็นจังไดครับพ่อ
สำหรับจุดเด่นของใจแอน ที เค สอง สี่ นะครับเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่หนาลึก
ครับผม โครงสร้างใหญ่หนาแล้วก็ลึกนะครับผม
ลึกครับ
เอาแล้วครับจุดใดครับพ่อบัดนี้
ตอนนี้กับ ให้ทายาทออกมาแล้วครับตอนนี้ก็ถือว่า ใส่ได้ครับ
เอานะครับผมส่วนสูงหลายไปไหนล่ะพ่อ
ถือว่าดี ส่วนสูงตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าบวกครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบวกด้วยครับพี่น้อง
ครับ
เบิ้งครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งเทียบกับคุณพ่อเพิ่นนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบวกครับพี่น้องงัวผู้ตัวนี้เบิ้งจากกล้องเห็นว่าบ่ค่อยสูงให้เทียบจากคุณพ่อเพิ่นยืนพ่อสูงหลายไปไหนครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบสามครับ
พ่อสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเบิ้งจะถ่ายงัวตัวนี้ก็สูงถ่วงกว่าคุณพ่อแล้วครับนะครับงัวเพิ่งอายุได้สามปีกว่าเองพี่น้องนะครับสำหรับ งัวท่านที่บ่สูงบ่ใหญ่นะครับผมแนะนำพ่อนี่นะครับผมโครงสร้างนะครับผมถือว่าเป็นงัวที่มีลำโตลึก แล้วก็หนาแล้วก็สูงใหญ่นะครับไหล่กว้าง นะครับมัดกล้ามเนื้อใหญ่เลยครับสำหรับผู้มักงัวกระดูกใหญ่ ตัวนี้เหมาะเลยครับพี่น้องสำหรับผู้หาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ที่จะเอาไว้ทาปรับปรุงพันธุกรรมงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์ม น้ำเชื้อตั้งราคาไปหลายปานใดครับพ่อ
น้ำเชื่อตอนนี้ก็ถือว่าบริการเกษตรกรครับสิบสองโดส
ครับ
สองพันห้าร้อยครับ
ขนาดหลอดเท่าไหร่พ่อ
ขนาดหลอด สองจุดสองศูนย์จุดสองห้า
อ่าศูนย์จุดสองห้าครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผม เอาราคานี้นะครับผู้สนใจก็ ติดต่อคุณพ่อมาไว้ก่อนก็ได้นะครับผมมีหอดผลงานนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งผลงานว่าพ่อนี่ให้ลูกเด็ดปานใดนะครับเพื่อพี่น้องสิได้เป็นแนวทาง คุณพ่อฝากเบอร์จักหน้อยนะครับให้พี่น้องเขาเห็นงัวพอนี่แล้วนะครับกำลังอยากจะหาพอพันธุ์เพื่ออยากจะติดต่อนำเชื้อหรือหมอผสมเห็นแล้วมักแห้งพอนี่นะครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปดสอง สองแปดเจ็ด ศูนย์แปดแปดเก้า
เบอร์ไล่พ่อเบอร์นี้พ่อพ่อ
เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับ
นะครับผมสนใจน้ำเชื้อคุณพ่อส่งเองหรือจังไดหรือจับจองเรามารับเองหรือจังไดครับ
ส่งเองครับส่งถึงที่
อ่าส่งถึงที่นะครับพี่น้องต้องสั่งจากชุดพ่อจังไปส่ง
สองชุดครับ
สองชุดขึ้นไปไปส่งฮอดบ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับหรือว่ามีไผแลนผ่านมาแวะมาน้ำคุณพ่อก็ได้นะครับผมเจ้าใจแอนทีเคสองซีนะการให้ลูกเป็นจังไดพ่อบัดที่นี่ลองเว้าสู่ฟังเรื่องการให้ลูกเพิ่นในบัดนี้
การให้ลูกนี่ถือว่าเป็นการเสริมสร้างสมรรถภาพคืองัวใดที่ตัวแม่ที่มัน ไอ้ส่วนล่างเนี่ยมันส่วนมันมันน้อยนะครับ
ครับผม
มันจะไปเสริมโครงสร้างให้มันหนาลึก
อ่า สำหรับสำหรับแม่ที่โครงสร้างบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเนื้อบ่หลายนะครับอยากปรับในเรื่องของส่วนสูงแล้วโครงสร้างเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าพ่อตามเบิ่งผลงานลูกเพิ่นลูกให้ลูกออกมาเป็นลักษณะจังไดครับพ่อเรื่องสีเดี๋ยวพ่อเอาเรื่องว่าเรื่องสีก่อน
สีนี่รับประกันได้ครับเพราะว่าเขาเป็นงัวสายแดงทั้งตระกูล
สายแดงทั้งตระกูลนะครับพี่น้องนะครับนั่นก็คือสายวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้านะครับสายรางของแม่คือวีซ่าบราซิลสองเจ็ดห้านะครับผมสายงวดแดงทั้งสายเลยครับพี่น้องตัวนี้ นะครับด้วยความใหญ่นะครับอ่าโดยสวงใหญ่หนาลึกนะครับการทรงลูกของเพิ่นเด็ดอีหลีพี่น้องนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปสิพาไปเบิ้งลูกเพิ่นนะครับว่าเด็ดขนาดใดนะครับเห็นตัวจริงแล้ว นะครับตอนนี้นำเชื่อก็มีแล้วเด้อครับพี่น้องชุดละ สองพันห้าร้อย นาะพ่อเนาะ
สองพันห้าครับ
เอาเดี๋ยวยางไปเบิ้งลูกเพิ่นนะครับเบิ้งหน้าสุดล่อไกลๆเลยครับพี่น้องนะครับ ปวดแล้วพี่น้องเจ้าใจแอนนะครับสมซื้ออีหลีพี่น้อง ที เค สองสี่ นะครับผมเอาตัวนี้ นะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งผลงานนะครับผมผลงานเพิ่นก็อยู่ด้านนอกเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับว่าการให้ลูกของพอนี่ที่เด็ดขนาดใดครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ้งผลงานการให้ลูกนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นงัวแม่สาวลูกสาวของเจ้าใจแอนนี่แหละพี่น้องนะครับลูกสาวเจ้าใจแอน เจ้าเดือนแล้วครับแม่สาวตัวนี้
สิบสองเดือนครับ
สิบสองเดือนนะครับผมเกิดจากแม่ลูกผสมบรามันนะพี่น้องนะครับอันนี้แม่เพิ่นอยู่ด้านข้างนะครับผมนี่แม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นก็ติดท้องอยู่แล้วเนาะกับใจแอนเนาะ
ท้องแล้วครับท้องใจแอนครับ
อ่านี่นะครับแม่เพิ่นท้องใจแอนเราหกเดือน นะครับอ่านะครับก็ออกมาก็จะเป็นน้องของตัวนี้นะครับผมตัวนี้งัวปีหนึ่งแล้วพอเนาะ อ่างัวปีหนึ่งครับพี่น้องนะครับงัวปีหนึ่งลูกผสมนะครับนี่นะครับ การให้ลูกของเพิ่นเป็นยังไงพ่อแม่นี่พ่อพ่อใจในมุมมองของพ่อ
ก็ถือว่าพี่น้องเกษตรกรดีใจครับถือว่าผลงานของใจแอนถือว่าใช้ได้
อืม ครับผมโครงสร้างเป็นยังไงพ่อให้เบิ้งโดยภาพรวมใส่
โครงสร้างเสริมสมรรถภาพคือแม่เขาขาน้อยช่วงล่างมันน้อยจะเอาใจแอนเขามาครับ
ขาน้อย นะครับผมเรื่องเนื้อเนาะพ่อเนาะเบิ้งไทยนะครับ
ครับ กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อนี่ออกเด่นชัดเลยพี่น้องนะครับผม เบิ้งให้ลูกหนาขึ้นหลายนะครับผมตะหนอกไงไล่กว้างนะครับผม อันนี้ครับให้ผลผลิตนะครับผมอันนี้คือตัวเมียเด้อพี่น้องอายุหนึ่งปีนะครับแม่นี่เกิดจากแม่ลูกผสมบรามันเฮ้านะครับผมเอาต่อไปตัวผู้ครับที่นี่เป็นนุ่มหน่อยนะครับเนาะอันนี้จักเดือนแล้วครับคุณแม่
ห้าเดือนกว่าจ้ะ
อายุห้าเดือนนะครับอันนี้ก็ลูกของเจ้าใจแอนด้วยครับพี่น้อง นะครับเกิดจากแม่สูงจากเส้นครับแม่เพิ่น
แม่ร้อยห้าสิบครับ
แม่ประมาณร้อยห้าสิบนะครับเอาตัวผู้ลูก นี่ครับลูกไส้เป็นลูกผสมนะครับพี่น้องนะครับผมตอนนี้
แม่บ้านๆแม่บ้านๆธรรมดาครับ
แม่บ้านๆครับพี่น้องให้ลูกโครงสร้างดีตะนอกนะครับ ตะนอกก็ดีครับพี่น้องขอขาหลังนะเดี๋ยวผมให้เบิ้งขอขาหลังหลายท่านว่านะครับผู้พ่อพันธุ์ส่วนมากก็จะเบิ้งนะครับขอขานะครับเบิ้งโครงสร้างนะครับ เบิ้งครับพี่น้องนี่นะครับ ให้คอตั้งงามดีครับพี่น้ององศาขาก็ดีนะครับอันนี้คือการส่งลูกของเจ้า ใจแอนนะครับมีอีกสามตัวสี่ตัวอยู่ในคอกนะพ่อเนาะ
ครับ
ทางพุ่นก็มีครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจอยากได้นำเชื่อเจ้าใจแอนเห็นผลงานของเพิ่นแล้วนะครับนี่ละพอ นะครับที่เด็ดเลยนะครับของอ่าคุณพ่อเรื่องใช่ มาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องหรือว่าหมอนะครับอยากได้นำเชื่อก็แวะมารับน้ำคุณพ่อเพิ่นได้ฝากไว้ครับพี่น้องเจ้า ที เค วิสกี้ใจแอนสองสี่ครับพี่น้องนะครับผมสายแดงเพียวๆนะครับผมอันนี้ก็ลูกสาวลูกไส้นะครับอันนี้ก็คือผลงานของเพิ่นนะครับมีอีกข้างในก็มีนะพ่อเนาะ
ครับ
ข้างในก็มีอีกหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมพายางเขาไปเบิ้งนะครับก่อนปิดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นผลงานหลายๆตัวเทียบกันนะครับ
แล้วก็เอาไปต้อนออกมาซอยนี้
อ่า เอานะครับเดี๋ยวให้คุณแม่เป็นไล่ออกมาเบิ้งก็ได้นะครับผม อันนี้ไปเบิ้งด้านในก็ได้ครับพ่อนะครับอยากให้พี่น้องเฮาได้เห็นนะครับผลงานของเจ้า อันนี้เกิดจากแม่บ้านๆเนาะพ่อเนาะ
แม่บ้านๆธรรมดาครับ
อันนี้นะครับ นี่ครับแม่บ้านๆธรรมดานะครับเบื้องการให้ลูกของเพิ่น นะครับอันนี้ลูกสาวนะครับ ใจแอนครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งชัดๆนะครับเกิดจากแม่สูงอยู่ประมาณแค่ร้อยสามสิบห้าเองนะครับโดย ประมาณ อ่ะตัวนี้ก็แม่เนาะแม่เนาะ
แม่นครับ
อ่าตัวนี้ก็แม่นนะใส่แม่เพิ่นตัวนี้
แม่บ้านๆเพื่อน
อ่าแม่ก็เป็นบ้านๆคือกันนะครับผม อันนี้ก็ ให้ลูกตัวเมียทั้งสองตัวเลยครับพี่น้องนะครับให้ลูกตัวเมียทั้งสองตัวพ่อเพิ่นก็เอาไว้บีดงัวในคอกในฟาร์มน้ำเชื้อก็มีครับพี่น้องน้ำเชื้อก็สั่งจองไว้ได้แค่ชุดละอ่า
สองพันห้าครับ
สองพันห้าสิบสองหลอดนะพ่อเนาะ
ครับ
สองพันห้าสิบสองหลอดนะครับสนใจอยากได้น้ำคุณพ่อเพิ่นนะครับสั่งน้ำเชื้อมาได้นะครับน้ำเชื้อมี มีพร้อมส่งอยู่นะพ่อเนาะ อ่ะน้ำเชื้อมีพร้อมส่งสำหรับผู้สนใจ นะครับสองโตครับพี่น้องที่เด็ดนะครับเอา
คนตัว
อันนี้เกิดจากแม่ขาวด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่มมาเจอจากแม่ขาวนะครับ
ตัวนี้แม่ขาว ขาว
นี่นะครับแม่สีขาวนะครับผมเบิ้งลูก ให้ลูกเด็ดครับพี่น้องนะครับแม่สีขาว แม่ขาวบ้านๆสูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับผม เบิ้งลูกเพิ่นครับพี่น้องนะครับเบิ้งลูก สุดยอดเลยพี่น้องให้ลูกแล้วผมไปทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นไล่ขยับจังหน่อยนะครับผมมาเห็นแล้วนะครับหลายท่านก็สิตั้งคำถามว่าการให้ลูกเป็นจังไดนะครับผม นะว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ดีนะครับ
เอาเอาเอาไม่ไม่ไม่
ผมก็อยากให้เห็นพ่อพันธุ์ครับเพิ่นนี่ครับพี่น้อง
เฮ้ย
เบิ่งหลังแตกเลยพี่น้องน้อยๆซ้ำนี่ยังหลังมาเต็มเลยนะครับผม
ไม่เด้อเฮ้ยเฮ้ย ไม่
เอา พี่น้องเบิ้ง เกิดจากผสมแม่มันบ้านเนี่ยพี่น้องนะครับเจ้าใจแอน เบื้องการให้ลูกนี้แม่ไปไกลครับพี่น้องนี้แม่ไปไกลนะครับ เบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งโครงสร้างลูกเพิ่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอาให้ลูกเปอร์เซ็นต์การให้ลูกตัวเมียหลายเนาะพ่อเนาะ
เอา ครับ
นะครับอันนี้เกิดจากผสมหลอดหรือผสมจริงพ่อ
ผสมหลอดครับ
อันนี้คือคุณพ่อนำเชื้อผสมหลอดนะครับผมเจ้าใจแอนนะครับผมอันนี้ก็ยุคอกเพิ่นเองนะครับสามตัวเลยพี่น้องกับอีกสองตัวห้าตัวเห็นเห็นครับพี่น้องนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
เอานะครับไอ้ออกมาแล้วพี่น้องให้เบิ้งเลยนะครับ ให้ลูกหนาลึกดีนะครับ โครงสร้างหนาลึกดีสำหรับผู้สนใจนะครับ ลองปรับปรุงเบิ่งครับเบิ้งแนวทางนะครับการบีดของเพิ่นนะครับอันนี้เกิดจากแม่แค่ร้อยสามสิบห้าแล้วพี่น้องมีงัวแม่ลูกผสมอยู่บ้านนะครับลองเอาพอพันธุ์มีการมามาลอยไปปรับเบิ้งครับพี่น้อง ให้ลูกล่ำใหญ่หนาลึกดี นะครับ ชีดกระชับดีองศาขาก็ดีครับพี่น้องเรื่องการให้ลูกเกิดจากแม่ลูกผสมอันนั้นกับแม่ลูกผสมครับอันนี้กับลูกใจแอนนี่กันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาสามตัวเลยผลผลิตจากคอกเพิ่นเป็นตัวเมียเบิดเนาะพ่อเนาะ
ตัวเมียหมด
เอานะครับที่เด็ดอีหลีครับพี่น้องนะครับคอกเพิ่นสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อเรื่องใช้หลายนะครับฝากไว้ด้วยพี่น้องนะครับเจ้าใจแอนนะครับผมสนใจมาเบิ่งตัวจริงอยู่คอกบ้านใดก็พ่อ
บ้านยางทะเลตำบลหนองเยืองอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
อำเภอบ้านไม้ชัยพจน์จังหวัด
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ด้วยครับพี่น้องนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากราบเส้นนี้นะครับเยี่ยมยมพ่อพันธุ์คลิปหน้าไปเบื้องพ่อใดแล้วติดตามครับพี่น้องฝากไว้
ครับ
ที เค Whiskey ใจแอน สองสี่นะครับผมรอบหน้าไปที่แยกเพศบ่พ่อ
ครับผม
เอารอบหน้าเข้าศูนย์เลียดเพื่อนพ่อเพื่อนว่าสิเอาเฮ็ดแยกเพศนะครับฝากติดตามสำหรับผู้อยากได้เชื่อแยกเพศตอนนี้มีเปียแบบร่วมเพศนะพ่อเนาะ
ครับ
จอบมาไว้ก่อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับเอาจากราพี่น้องมาสิเด้อครับผมขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี